ขอลงเสริม
สองแมงมุมมันรักผ้ามึงมากมันไม่ไปสิ
นะ
จับปุ๊บโยนเลยจับปุ๊บโยนเลยจับปุ๊บโยนเลยเหนือหัวสูงเหนือหัวสูงเหนือหัว เหนือหัวดูด้วยดูด้วยระวังด้วย
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
แม่ง
5 5 6 7 8 9 9 นี่แล้วนี่ เออ อ๊บ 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 แจ็คโชว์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 
โอ้พี่เฟิร์นโยนอย่างนี้เด็กสองคนวิ่งนาน โยนอย่างนี้ลูกคุณนั้นก็วิ่งทันในเซต
เร็วนี้นึง
ดี ไป เออ
อ่า
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
ตั้ง เออประมาณนั้นประมาณนั้นเลย ปึ๊บตั้งตั้งตั้ง
สปริง step ลง ปุ๊บหมุนตัว อะไร
อ๊บไปไปไปดี open ดี อึ๊บ open แล้วก้าวขึ้นมา open แล้วก้าวขึ้นมาเออ อึ๊บ
สุดท้ายอ่ะ
เออ พร้อมอึ๊บ ดีอึ๊บตีให้ถึงตีให้ถึงตีให้ถึงอึ๊บเออ อึ๊บ
หนึ่ง
อึ๊บปิดขึ้น
ไป
สองแล้ว
เดี๋ยวป่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
สามมือเป็นไร
เลิกอี
นะครับส่วนเรื่องการฝึกซ้อมก็เดี๋ยวอย่างที่พี่หลอดบอกพี่เฟิร์นนะนึกออกไหมพี่เฟิร์นก็รีบกำหนดตารางแล้วก็รีบลงในส่วนช่วงบ่ายเราซ้อม4 โมงเย็นใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะก็ประมาณนั้น นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเรื่องธุระต้องการนักกีฬาที่คิดเป็นแล้วก็มีวินัยอย่างเงี้ยแล้วตั้งใจฝึกซ้อมเราโอเคแล้วนะครับส่วนเรื่องอื่นก็ไม่ได้มีปัญหา
เราจะมาได้ดีที่สุดนะครับ ทุกอย่างที่เราทำตอนนี้เราก็เพื่อที่จะ ก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่เดวิสคัพเราพูดยาว
ให้ช่วยตรงไหนก็จะไปช่วยตรงนั้น แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นพี่เบิ้มกับพี่หลอดกัน ว่าเพราะว่าตรงนี้ก็คือโดยหน้าที่โดยที่แบบ
ใกล้ชิดมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ฝากพี่วิทย์กับพี่เฟิร์นนะครับเพราะว่าอยู่กับเด็กมานานนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นการทำร่างกายแต่พอลงโปรแกรมฝึกซ้อมเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ผมอาจจะต้องไปลุยเองอะไรเงี้ยพี่วิทย์อาจจะต้องไปกับผมอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ
ก็ค่อย
ใช่ครับได้ดูเวลาว่างเฟิร์นก็คล่องอยู่แล้วเฟิร์นก็อาจจะไปการรออะไรเงี้ย